สำหรับใครที่มองหารถครอบครัวนะคะ เป็นสไตล์มินิแวนเจ็ดที่นั่งนะคะ คันนี้ตอบโจทย์ลูกค้ามากๆเลยนะคะ ใครที่เป็นครอบครัวใหญ่นะคะ อยากไปกันทั้งครอบครัวไปคันเดียวจบนะคะ กับราคานะคะ เพียงแค่ไม่ถึง ห้าแสนผ่อนแค่ แปดพัน นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับออยนะคะ ที่นี่บริษัท THORAUTO วันนี้ออยยืนที่ THORAUTO สาขาหนึ่งนะคะ ยืนอยู่กับแบรนด์หลักนะคะ อย่าง TOYOA AVANZA หนึ่งจุดห้า รุ่น G ปี สองพันยี่สิบ มาพร้อมกับเลขไมล์วิ่งไปเพียงแค่ หกหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นเอง รายละเอียดด้านหน้ามีอะไรเดี๋ยวไปดูกันก่อนเลยนะคะสำหรับเจ้า TOYOA AVANZA คันนี้มาพร้อมกับไฟหน้า สอง ชั้นนะคะ ได้เป็น Full แอล อี ดี แบบออปชั่นเต็มโคมแบบนี้นะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ได้เป็นกระจังด้านหน้านะคะ สีดำตัดกับตัวรถสีเทาค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะ มากับล้อเดิมจากโรงงานเลย ได้เป็นยางดันลอปขอบ สิบห้า นะคะ คันนี้นะคะภายในกว้างๆเลยนะคะ เป็นสไตล์มินิแวนนะคะ ที่ไม่เล็กเลยนะคะ ลูกค้านั่งได้แบบจุกๆเลย ลูกค้ามาพร้อมกับเบาะผ้านะคะ ทรงสปอร์ตแบบนี้ ด้านหลังกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ เบาะสามารถพับได้นะคะ อันนี้คือออยพับไว้ให้ดูแล้วนะคะ เรียบร้อย มาดูกันต่อที่ด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับนี่เลยไฟท้ายนะคะ ได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ โลโก้ทุกจุดอยู่ครบเลย มีกล้องมองหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของด้านในนะคะกว้างๆเลยค่ะคันนี้นะคะ เบาะนะคะ เราไม่ใช้งานเราพับเก็บได้เลยนะคะ คันนี้นะคะได้ในส่วนของสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกตัวที่สามมีมาให้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูรายละเอียดด้านในตัวรถกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยได้เป็นเบาะทรงสปอร์ตแบบนี้นะคะ เบาะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เดินด้ายสีแดงนะคะ สวยๆเลยค่ะพวงมาลัยนะคะ ได้เป็น multifunction หนึ่งฝั่งมีแอร์แบ็กให้นะคะ คู่หน้าเลย แล้วก็มาพร้อมกับเลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นเอง หน้าจอนะคะเดิมจาก โตโยต้าโดยตรงเลยนะคะ ได้เป็น Air Auto มาพร้อมกับนี่เลยนะคะ เกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ TOYOA AVANZA คันนี้นะคะ ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ราคาไม่แรงด้วยนะคะ มือหนึ่งเนี่ยต้องบอกก่อนว่า เจ็ดแสน มีแน่นอนนะคะ แต่ที่นี่ THORAUTO ตั้งขายเพียง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองผ่อนอยู่ แปดพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาประวัติเครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยค่ะ ได้รถปีใหม่ปี สองพันยี่สิบ ใหม่แค่ หกหมื่นสี่พัน โลสนใจทักหาออยได้เลยค่ะ